สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ คู่รักต่างวัย สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบ มาค่ะ ทานข้าวเช้ากับแม่บัวจ้า ทานข้าวเช้ากับแม่บัวนะคะ หมู่กองไอ้น้อง เพื่อน FC ทั้งหลาย ลูกๆหลานๆ มากินข้าวกับแม่บัว มื้อนี้ก็ยังเป็นลาบหมูอยู่ค่ะ เพราะว่าเหลือเมื่อคืนกินไม่หมด ไม่ได้ออกข้างนอก วันนี้ต้องมาอุ่นกินค่ะ แล้วก็ยังมีห่อหมกตัวต่อ ซื้อมาหลายหมก เอาไปทำบุญด้วย หมกนี้ก็ยังไม่ได้แกะ เพิ่งแกะวันนี้เอามาอุ่นค่ะ นี่กินลาบหมู ยอดกฐินริมรั้ว ผักต้มก็ยังอยู่ เอามาอุ่นแล้วค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวเช้าเป็นหมู่แม่บัวค่ะ แม่บัวอาการบ่ค่อยดีเด้อค่ะ มีไข้ มีไข้แต่เย็นวันก่อน แต่แม่บัวฝืน ฝืนไปดูเรือไฟ ขบวนแห่เรือไฟ ไปเพื่อถ่ายคลิปมาให้ FC ดู จะไลฟ์สดให้ FC ดู ไลฟ์ไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ ก็เลยได้แต่ถ่ายคลิปมาโพสต์ รู้สึกมีไข้ แต่ฝืนใจ ฝืนใจเอาแป้งมาปะหน้า เพื่อถ่ายคลิปให้ FC ดู ถ้าไม่ถ่ายหน้าจอก็ว่าง จะปล่อยให้หน้าจอว่างไม่ได้ค่ะ ต้องทำ เหมือนแม่บัวป่วยเมื่อ 2-3 เดือนก่อน แม่บัวไม่ได้ถ่ายเลย ไม่มีกระจิตกระใจ หน้าจอก็ว่าง ยอดเงินเหรียญก็ไม่ขึ้น อันนี้ก็ได้เล็กได้น้อยก็ทำไปค่ะ วันละคลิปสองคลิป ไปถ่ายข้างนอกแหน่แม่บัว ไปถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนา เอาวิวทิวทัศน์ แม่บัวไปบ่ได้ ไม่กล้าขับรถ เคยวูบมาแล้วก็เลยกลัว กะพี่ถ่ายเอาแต่อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ เคยวูบแล้วยันมันวูบอีก วูบก็วูบอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ไม่ไปวูบกลางถนน ย่านมันบ่ตาย ย่านพิการจะยิ่งหนัก ตายไปเลยก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าพ้นกรรมพ้นเวรเนาะค่ะเนาะ จะอยากตายแบบนอนหลับแล้วขาดใจตาย บ่อยากตายอุบัติเหตุ ก็เลยหลีกเลี่ยงค่ะ คือน้องจ๊อบนะคะ จ๊อบเขาเป็นเด็ก แล้วเขาไม่ใช่คนไทยเนาะ อยากจะตายอยู่ แต่ย่านศพบ่สวย น้องจ๊อบ จะไปโดดน้ำตาย ขู่แม่บัว ขู่แม่บัวจะไปโดดน้ำตาย มองลงไปในน้ำบอก น้ำนี่ก็สกปรก แม่บัวก็ขำ มันเกี่ยวอะไรล่ะกับน้ำใสสะอาดหรือน้ำสกปรก น้ำมันมีหญ้ามีแหน ตรงทางเข้าเขื่อน มันจะกระโดดน้ำตายตรงนั้น แล้วไปทำไมอ่ะ มันกระโดดใกล้ๆบ้านละ ลำน้ำยามสะอาดจะตาย ยอดฟักทอง กินอาหารเก่าบ่ได้ซื้อค่ะมื้อนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ